สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาชมสวนพริกจ้า บักพริกแปลงนี้เฮาปลูกใส่ดินจ้า ปลูกใส่ดิน หมากก็ใหญ่ก็งามอยู่จ้า แต่ว่าก็มีข้อเสีย บักพริกที่ปลูกซุมนี้ปลูกใส่ขี้ดิน เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี แต่ก็มีศัตรูจ้า บักพริกใหญ่มาแด่ทรงสิแดง ทรงสิสุก เริ่มสุก สิมีหน่วยเน่า สิเน่าหลายเลยเด้จ้านี่ เน่า นี่ก็เน่า เริ่มแก่มาสิเน่าหลาย โลนถิ่มซื่อๆ นี่จ้า หน่วยงามงาม แต่ว่าก็เน่าจ้า มีหนอนมีแมงมาลง แต่เฮาก็บ่ได้ฉีดยาจ้า เพราะว่าเฮาบ่อยากฉีดยา เพราะว่าปลูกเองกินเอง เฮาก็บ่อยากใส่สารเคมีเนาะจ้า แต่บักพริกดกดกใส่ฝุ่น ฝุ่นขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ล่ะจ้า ดกดีอยู่ แต่ว่าแมงเป็นค่อยหลายแท้ เจาะจนว่าหล่นถิ่มเบิดจ้านี่ บ่ทันได้แดงได้สุกอยู่จ้า อันนี้เป็นผัก บักพริกคอนโด ผักคอนโดจ้า ความแตกต่าง อันนี้บักพริกซุมนี้นี่บ่มีแมง บ่มีหยังมาลงเลยเด้จ้านี่ แดงสุกงามจ้า เป็นหมากเต็มต้นเลย พริกคอนโด ต้นก็สูงขึ้นไป เม็ดก็เก็บกินเรื่อยๆ จ้า หน่วยก็ใสดี อันนี้มันมะเขือเทศ ต้นใสดี หมากก็งามดีจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยลำไร บ่ได้ใส่อันนี้จ้า เพราะว่าเฮาผสมดินใส่ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกใส่ขี้งัวขี้ควายจ้า บักพริกก็งามอยู่เด้ เก็บกินเรื่อยๆ จ้า หมากบ่มีแมงบ่มีมดมาตอมเลยจ้า เฮาปลูกไว้ใต้ชายคา ผักคอนโด ปลูกง่ายใหญ่ไวจ้า บักพริกนี่เฮาเก็บกินตลอดเลย บ่ต้องซื้อ ได้กินผักปลอดสารพิษพร้อม ผักสวยๆ ข้างบน ข้างล่างก็เป็นหมากพริก งามๆ เลยจ้า บ่มีมดบ่มีแมงมาตอมเลย บ่คือจั่งเฮาปลูกใส่ดินจ้า เป็นไม้ประดับได้พร้อม แขวนไว้เลยจ้า ปลูกต้นไม้ก็ซ่อยเฮารีแลกซ์ได้พร้อมจ้า เครียดๆ จากการเฮ็ดงานเฮ็ดการมารดน้ำต้นไม้ ซ่อยผ่อนคลายได้จ้า อันนี้มันต้นบักพริกเครือจ้า พริกเครือบ่ทันได้ออกหมาก แต่ว่าบักพริกฮอต บักพริกอันนั้นได้กินหลายรุ่นแล้วจ้า หอมกำลังงาม หอมนี่ชุดที่สองแล้วจ้า บักพริกยังบ่วายเลย เป็นเรื่อยๆ แขวนไว้ข้างบ้านจั่งซี้ล่ะจ้า สวยงามจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า